สวัสดีเด้อครับเด้อ กะบ่มีหยังหลายดอกครับ มื้อนี้ขับรถออกมากินลมชมวิวครับ อากาศดีดีครับ ดีคู่มื้อคู่เว็นครับ เนี่ยครับ วิวรอบเมืองงามงามครับ ตอนนี้ผมกำลังขับรถไปคาสิโนครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายรูปคาสิโนมาให้เบิ่งเด้อครับเด้อ บ้านเฮาเขาฮ้องว่าหม่องเล่นการพนันครับ งามงามครับ แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ ขอเชิญชมวิวข้างทางเมืองที่ผมอยู่เด้อครับเด้อ งามงามครับ บ้านพี่อยู่สุโขทัย เพราะบ้านพี่ไฟไหม้ ขอลามาไกลทิ้งถิ่น ดังคนจรขาดที่นอนที่อยู่ที่กิน เปรียบเหมือนเป็นเช่นนกขมิ้น ยุพินจงโปรดเห็นใจ พี่เสี่ยงโชคด้วยน้ำตา เหมือนคนไม่มีค่าทุกวันเวลาร้องไห้